สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับศาสตร์หน้าไพ่ยิปซีนะคะ และการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Strength Strength ความฉลาดที่รู้ลับของกลไกจิตวิญญาณ ความฉลาดความลับของกลไกจิตวิญญาณ อัญมณีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ เพชรตาแมว สีเหลือง ดาวพระอาทิตย์ พร การฝึกจิตเดิม ให้ตั้งมั่นและเชื่อมั่น มีระเบียบวินัยฝึกคุมสัญชาตญาณ ธาตุลม อวัยวะหัวใจกระดูกสันหลัง ราศีสิงห์ เส้นทางที่ Strength ผ่านแปลว่า งูใหญ่คือพลังงานพื้นฐาน กุณฑาดินี ที่แทนด้วยพลังของหญิง จะถูกควบคุมด้วยภาพผู้หญิงแต่งตัวสีขาว แทนสาวบริสุทธิ์ มีพลังของเทพเจ้าฝ่ายหญิง Goddess ควบคุมพลังงานของงูใหญ่ จึงจะบังคับบัญชาได้ บางทีก็เรียกหญิงสาวนี้ว่า เทพีแห่งไฟ สิงโต แทนราศีสิงห์ ความหมายในด้านการงาน ไปได้ด้วยดี ส่วนใหญ่ใครได้ไพ่ใบนี้จะมีทักษะความสามารถระดับสูงอยู่แล้ว หาให้เจอ ถ้าทำงานอยู่แล้ว อย่าลังเลที่จะเจรจาต่อรองค่าตัว งานใหม่ที่น่าสนใจตรงใจกับใจ สิงโตแทนสถานการณ์ที่อันตราย หรือแทนบุคคลรับมือยากแต่สามารถรับมือได้เอาอยู่ เนื่องจากสิงโตคือธาตุไฟเหมือนเล่นกับไฟ แต่เอาอยู่ด้วยบารมีความเมตตาเข้าปกครองเจรจา ในเรื่องความรัก ถ้าโสดก็มีเสน่ห์ดึงดูด ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น ถ้ามีแฟนแล้วอาจจะมีคนเข้าหา บางทีคุณแค่สนุกกับคนที่ไม่ใช่แฟน แต่อย่าลังเลกับไฟ สาวโสดที่มีไพ่ใบดีๆ ประกบช่วงนี้อาจไม่พร้อมจะผูกพันกับใคร ไพ่ใบนี้คือผู้หญิงจับได้ดีมาก ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเข้มแข็ง ดูแลตัวเองได้ดี มีเสน่ห์ดึงดูด ทั้งเพศชายและเพศหญิงเข้าหา เป็นตัวของตัวเอง ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ